นั่งรถTMC เด็กน้องน่าอายคงไม่สบายไม่สมคุณนายเนื้อเย็น พี่เป็นคำต้อยต้อยศึกษา น้ำตาต้องเช็ดหัวเขา แตกปืนตะเวนทั่วป่าเขา ทุกทุนเศร้า
มีลูกค้าที่ให้ ลูกน้องเฮียไปส่งก็เขาซื้อชุดอย่างเงี้ยทำเป็นคาราโอเกะเขาก็ตั้งอย่างเงี้ยไปตั้งตรงเวทีอย่างเงี้ยเขาก็ร้องเพลงคาราโอเกะชุดอย่างนี้ก็ตั้งห่างเลยนะเห็นเขาสั่งสายเฮียไปที่ไปพ่วง ยาวเลยฮะเป็น10 เมตรเลยนะเขาก็ไปตั้งห่างเขาก็ถ่ายมาให้ดูเหมือนกันบางทีเขาไปอยู่ที่กลางสนามเขาก็ตั้งห่างเลยหน้าเวที
เช้า ลืมคำสัญญา สาวนาคนเศร้า เฝ้าคอยเขา คอยเขาข้างเดียว เห็นใบไม้แห้ง หล่นละแล อยู่กราวเปรียว เรา รอ นานนักก็จะหักใจ ห่างเขา ลืมลารักเราต้องนั่งใจหาย รอมาหลายปีเขามีแฟนใหม่ คนใจร้ายหลอกให้หลงรอ
ตั้งได้หลายแบบนะลูกค้าก็ตั้งอย่างนี้ก็ได้หรือว่าตั้งแบบที่ลูกค้าที่เขาทำก็ได้เขาทำดูสวยนะเขาก็ตั้งห่างอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกค้าก็นั่งตรงกลาง ลูกค้านั่งกินข้าวตรงกลางกินเลี้ยงตรงกลางแล้วก็ตู้เนี่ยตู้ก็จะเข้ามุมอย่างนี้เลยฮะ เขาก็ปรึกษาเฮียต้อยเขาก็ทำตามที่เฮียต้อยแนะนำไปนี่แหละเขาบอกเสียงออกมาได้ดีแล้วเสียงมันก็จะออกไปอย่างนี้ฮะออกไปอย่างเงี้ยแบบเฮียต้อยแนะนำให้เขาตั้งนะเขาบอกเสียงดีมากเลยฮะเสียงทางคนฟังทางโต๊ะหลายๆโต๊ะเนี่ยได้ยินเสียงเท่าๆกันหมดฮะสองเส้นเนี่ยมันออกมาจากเครื่องไม้นะข้างหลังเนี่ยออกมาจากเครื่องไม้ เครื่องไม้ตัวนี้จะเป็นสาย XLR นะแต่หัวเนี่ยเป็นหัวโมโนลูกค้าก็เสียบเข้าไปคู่นี้เลยนะฮะตัวนี้ตัวใครตัวมันนะมีไม้อยู่2ตัว เครื่องไม้เนี่ยมี2ตัวถ้าลูกค้าร้องเพลงคู่ลูกค้าก็เล่นทั้งคู่เลยฮะปรับไปเท่าๆกันถ้าลูกค้าเล่นคนเดียวร้องคนเดียวลูกค้าก็ปิดตัวหนึ่งตัวใครตัวมันเลยนะสายเส้นเนี้ยจะเส้นใครของมันเลยมันเป็นหัว XLR นะสัญญาณนี่จะแดงแรงชัดเลยฮะเอาไปร้องเพลงคาราโอเกะ ไม่ต้องการเบรกหนักๆมากนะ นุ่มๆนุ่มๆหน่อยนะนุ่มๆลอยๆไกลๆก็ต้องเป็นตัวนี้ฮะออเดอร์6เดี๋ยวต้อยแนะนำนะเป็นออเดอร์6แต่ก็ถ้าเกิดลูกค้าชอบหนักๆหนักๆเลยนะก็ต้องเป็นทรง BV ก็ทรงอย่างนี้ฮะทรง BV แต่ตัวนี้มันเป็น18 ตัวนี้เป็น18ก็ตัวนี้เป็น15ถ้าลูกค้าชอบหนักๆนะลูกค้าเลือกได้นะราคาเดียวกันฮะราคาเดียวกันถ้าลูกค้าชอบไปร้องสไตล์คาราโอเกะสบายๆเฮียต้อยก็แนะนำให้เอาเป็นออเดอร์6นุ่มๆลอยๆถ้าอยู่ในชุดนะ อยู่ในชุดมันจะเป็นเสียงกลางตัวนี้นะเสียงกลางตัวคางหมูทรงนี้นะเป็นทรงคางหมูนะเป็นตะแกรงเรียบๆนะเป็นตะแกรงเหล็กเหมือนกัน ตัวเดิมจะเป็น300วัตต์นะ ลูกค้าเขาส่วนใหญ่เขาก็จะเปลี่ยนเป็น400วัตต์ตัวนี้จะเป็น400วัตต์ละเพราะว่าลูกค้าเขาเคยมาฟังเสียงที่โรงงานแล้วว่าเปรียบเทียบกันแล้วอันนี้ก็จะดังแรงชัดกว่า400วัตต์ตัวนี้เฮียต้อยออกใหม่นะออกใหม่จะเป็นทรงนี้นะลูกค้าจะเป็นทรงอย่างนี้เลยนะ ทีแรกเขาก็ไม่ได้ใส่ตู้แหลกนี่หรอก เขาเพิ่มแค่ไมค์ เขาเพิ่มแค่ไมค์ตัวเดียวฮะตอนนี้ลูกน้องเขาไป พอย้ายทิ้งอะไรก็ไปต่อทิ้งมันก็สายเสยหลุดย้ายทิ้งก็ไปต่อทิ้งแบบนั้นน่ะย้ายทิ้งก็ไปต่อทิ้งย้ายทิ้งก็ไปต่อทิ้งสายสัญญาณก็หลุดก็เสียบผิดมั่งเสียบถูกมั่ง ตอนหลังเขาก็ให้โรงงานเขาให้เฮียต้อยเนี่ยทางโรงงานเนี่ยใส่เป็นตู้แหลกเลยนะ แหลกตัวนี้เฮียต้อยทำเองนะก็เป็นแหลกหูเหล็ก ก็ยกง่ายนะเวลาเคลื่อนที่อ่ะเคลื่อนที่ลูกน้องเขาก็ยกไปสนามหญ้ามั่งไป สระน้ำมั่งไปในสวนตรงนู้นตรงนี้มั่งมันเคลื่อนย้ายง่ายนะ ลูกค้าไม่ต้องไปปลดพวกนี้เลยนะพวกนี้เอาไว้ตายตัวเลยปลดเฉพาะ speakon ที่ตู้อันเนี้ยก็ไปเสียบปลั๊กแค่ตัวเดียวปลั๊กไฟลงไฟบ้านนะ เสียบแค่ตัวเดียวทุกอย่างโรงงานจะต่อให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วถ้ามันบ้านนอกต่างจังหวัดเนี่ยไฟเนี่ย เขาจะเกินบ้างตกบ้างถ้าเกินมันเกินมากๆเนี่ยเบรกเกอร์ตัวนี้ก็จะตัด ถ้าต่ำไป เบรกเกอร์ก็จะตัดเหมือนกันนะถ้าไฟตกบ้านนอกชอบไฟชอบตกก็จะตัด เพราะอะไรถึงได้มีตัวนี้สำคัญเพราะว่า มันป้องกันเครื่องไหม้หนึ่งป้องกันดอกขาดแล้วก็ควบคุมได้หลายอย่างเลยครับถามที่เทียนถามมีแถมอยู่ในกล่องนะ ลูกค้าก็กดไปที่สวิตช์ตรงนี้ กดแช่นะ แต่มันสตาร์ทแล้วติดแล้วนะ อันนี้ก็เหมือนกันสตาร์ทปุ๊บ ติดแล้วนะ ถ้าลูกค้าปิดลูกค้าก็กดแช่อีกทีนึง off นะลูกค้าก็กดแช่อีกที ปิดลูกค้าเปิดปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็พูดได้เลยนะเพราะว่าไมค์จะจูนให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วลูกค้าก็พูดได้เลยฮัลโหลหนึ่ง นะดังนั้นนี้ไปไมค์ตัวที่หนึ่งนี่ไมค์ตัวที่สอง ส่วนตัวไมค์นี่นะเฮียต้อยเร่งแค่ครึ่งเดียว volume ของไมค์นะเอาครึ่งเดียวก็พอเพราะว่าเราสัญญาณมันแรงฮะเอาแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะ สัญแค่ครึ่งหนึ่งก็พอถ้าลูกค้า สัญญาณไม่พอลูกค้าก็เร่งได้ฮะลูกค้าก็ปรับ volume ได้
เป็นไมค์ลอยคู่ไมค์ตัวใหม่ จะเป็นกล่องพลาสติกแข็งแรงนะตกไม่แตก เนี่ยกล่องจะเป็นอย่างนี้ฮะลูกค้า กล่อง ตกก็ไม่เป็นไรฮะตกก็ไม่เป็นไรนะจะอยู่ด้วยกันได้ไม่มีเสียงวีดวาดแล้วลูกค้าสังเกตไหมจะอยู่หน้าตู้ได้ฮะ นะจะอยู่หน้าตู้ก็จะไม่เป็นไรฮะ แต่พูดเบาๆฮะลูกค้าพูดจะต้องใช้ตัวนี้พูด ตัวที่สองนี้นะตัวที่หนึ่งจะต้อยไม่ได้พูดจะต้อยปิดไว้นะก็คือตัวนี้ ตัวที่สองก็คือตัวนี้นะเนี่ยตัวนี้นะ จะต้อยใช้ตัวนี้พูด volume นะ volume ตัวที่สอง อันนี้เป็นเบสนะลูกค้าเป็นเบสนะเป็นเบสของไมค์นะก็เวลาพูดไมค์เราก็ไม่ต้องใช้เบสมากเปิดนิดหน่อยก็ได้ตัวนี้เป็นแหลม เป็นแหลมนะ อันนี้จะเป็นเสียงกลางพอแหลมปุ๊บมันจะเป็นเสียงกลางแล้วเอาไว้ที่ ลูกค้าก็ปรับไว้ที่ประมาณเนี้ยประมาณเที่ยง อันนี้จะเป็น เอฟเฟกนะ Echo เราเน็ต Echo Effect นะเอาไว้ที่เที่ยงก็ได้ตัวนี้เป็น Echo นะ Echo เห็นไหม Echo Check Test Check Echo นิดหน่อยก็พอนะลูกค้า อันนี้ตัวคือตัวนี้เป็น balance ซ้ายขวานะลูกค้าต้องระวังนะ ก็เอาไว้ตรงกลางเลยนะเสียงจะได้ออกเท่ากันถ้าลูกค้าหมุนไปด้านซ้าย ฮัลโหลหนึ่ง ฮัลโหลสองข้างนี้ก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ถ้าลูกค้าเราหมุนไปด้านขวาฮัลโหลหนึ่ง ออกมาเป็นเบสละ ออกเสียงเบาแล้วนะเดี๋ยวต้อยออกมาเป็นเบสอย่างเดียวแล้วเสียงกลางไม่ออกแล้วต้องระวังนะลูกค้าเนี่ย นะ ต้องระวังเอาไว้ตรงกลางเอาไว้ตรงกลางตรงกลางไม่ดังกึกนะตรงกลาง ควบคุมเสียงทั้งหมด ลูกค้าก็ไว้ที่ตรงเที่ยงนี่แหละ หลังมาเล่นเสียงเพลงสามตัวนี้เป็นเบสนะถ้าลูกค้าเปิดเพลงนะสามตัวนี้เป็นเบส สามตัวนี้จะเป็นเบสจะต้อยไว้ตรงกลางนะ ปรับเบสตัวนี้ปรับกลางนะปรับกลางเสียงเพลงนะปรับกลางของถ้าลูกค้าเปิดเพลงเปิดบลูทูธเปิด ลูกค้าเปิดเพลงลูกค้าก็ชอบเอาไว้ตรงกลางก่อนก็ได้ถ้าลูกค้าชอบกลางมากกลางน้อยลูกค้าก็ค่อยๆปรับมาตัวนี้จะเป็นแหลมนะเอาไว้ตรงกลางก่อนก็ได้ถ้าชอบแหลมมากแหลมน้อยลูกค้าก็ปรับเอานะ ตัวนี้ volume ตัวนี้จะเป็นของ volume เสียงของคุ้ม volume ของเปิดเพลงอ่ะเวลาลูกค้าเปิดเพลงอ่ะ ไปเพลงร้องลูกค้าก็ต้องเล่น volume ตัวนี้ตอนนี้เฮียต้อยเร่งไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าเฮียต้อยใช้ด้านไมค์ นะเฮียต้อยใช้ volume ของไมค์อยู่ นะคือถ้าลูกค้าเปิดเพลงบลูทูธเชื่อมต่อบลูทูธเข้าไปเลย นะถ้าลูกค้าจะเชื่อมต่อบลูทูธเดี๋ยวเฮียต้อยจะเปิดให้ลูกค้าฟังเบอร์บลูทูธเฮียต้อยยังไม่ได้เชื่อมนี้ถ้าลูกค้ามีการ์ด USB ก็เล่นการ์ดเล่น USB ได้นะตัวนี้ก็เป็นด้านขวามือนะด้านซ้ายมือฮัลโหลตรงฝั่งโน้นนะอันนี้เป็นของตรงนี้
ฮัลโหล test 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 ด้านนี้ฮัลโหล test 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 ปุ่มสองปุ่มนี่ก็คือลูกค้าก็ ถ้าลูกค้าไม่ร้องเพลงไม่ต้องสัญญาณแรงๆก็ลูกค้าก็ปรับได้นะตัวนี้เฮียต้อยปรับตัวที่หนึ่งอยู่นะตัวนี้ก็เล่นตัวที่หนึ่งอยู่นะเห็นไหมตัวที่หนึ่งลูกค้าไม่ได้เปิด volume นะ ตัวที่หนึ่งก็สายเส้นที่หนึ่งนะลูกค้าก็เปิด volume เลยฮัลโหล test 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 1 2 3ตัวนี้เฮียต้อยจะพูดตัวที่สองมั้งละ ตัวที่สองก็คือฝั่งนี้นะ ตัวที่สองอ่ะเฮียต้อยยังไม่ได้เฮียต้อยยังไม่ได้เปิด volume เลยเปิด volume ตัวที่สองตัวที่สองก็คือตัวนี้ฮะตัวนี้ นะ ลูกค้าเวลาเปิดเพลงลูกค้าไม่ใช้ไมค์ลูกค้าต้องปิด volume นะ ปิด volume เลยนะลูกค้าไม่ได้ใช้ไมค์ลูกค้าปิดไปเลย ปิดไปเลยนะปิดไปเลยลูกค้าไม่ได้ใช้ไมค์ ตอนนี้จะเปิดเพลงแล้วเฮียต้อยจะเปิดเพลงให้ลูกค้าฟังจะทำยังไง ลูกค้ากดไปที่โหมดนี่ก่อน กดไปที่ตัวโหมดนี้นะ กดปั๊บบลูทูธสีแดงไฟกระพริบจะขึ้นลูกค้าก็มาที่โทรศัพท์เลย เปิดบลูทูธ BT Speaker ลูกค้าก็กดไป เชื่อมต่อเลยเชื่อมต่อมันไวมากนะเชื่อมต่อแล้วพอเชื่อมต่อปุ๊บสัญญาณบลูทูธไฟกระพริบก็จะหยุดลง นะลูกค้าก็หาเพลงได้เลย เอาคาราโอเกะลูกทุ่งแล้วกันนะ เปิด volume เสียงของตัวนี้นะตัวนี้เราปิด volume ไมค์หมดแล้ว คาราโอเกะเราเปิดถ้าลูกค้าร้องไมค์ลูกค้าต้องเปิด volume อย่าลืมเปิด volume ไมค์นะ ตอนนี้เฮียต้อยเปิด volume เสียง ว่าเปิดเพลงแล้วร้องเพลงไปด้วยกันได้ไหมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะเปิดไมค์ก่อนนะ เปิดไมค์แล้วฮัลโหลตอนนี้เฮียต้อยเปิดไมค์ตัวที่หนึ่งนะ ฮัลโหล 1 2 3ฟังแล้วนี่ พอตอน อย่างพี่นั่งรถ GMC เด็กน้องน่าอายคงไม่สบายไม่สมคุณนายเนื้อเย็น พี่เป็นกำต้อยต้อยศึกษา น้ำตาต้องเช็ดหัวเขา แต่ปืนตะเวนทั่วป่าเขาทุกชนเฝ้ามองเห็น โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาเศร้าล
เห็น เฮียต้อยร้องเพลงไม่ค่อยเป็นหรอก เดี๋ยวลองร้องให้ลูกค้าฟังปกติเฮียต้อยไม่ ร้องเพลงไม่เป็นนะ กำลังหัดร้องให้ลูกค้าฟัง นี่สำหรับลูกค้าเลยนะ เอาใหม่ จบแล้วครับเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะฮะ พี่คนตามต้อยคอยศึกษา น้ำตาต้องเช็ดหัวเข่า แบกปืนตะเวนทั่วป่าเขา ทุกทนใครเกล่าวมองเห็น โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงา เศร้าซ้ำเข็นเห็นใจพี่นี้คนดี
ทั้งเซตเลยเบส2ใบ15นะ เบส2ใบ15เบส2ใบออเดอร์6แล้วก็พร้อมเสียงกลาง12นิ้วนะเดี๋ยวเสียงกลางเฮดจะบอกให้ เสียงกลาง12นิ้วทั้งเซตเลยนะทั้ง power ทั้งปีทั้งไมค์ที่เฮียต้อยร้องเพลงให้ลูกค้าชมนะไมค์ลอยคู่เป็นไมค์ที่ไม่มีเสียงวีดว้าแล้วนะแล้วก็รางปลั๊กแล้วก็กล่องเหล็กอย่างดีเลยนะตอนนี้เฮียต้อยทำส่งโรงแรมอยู่เลยนะกล่องเหล็กอย่างดีเลย ทั้งเซ็ต 25,000 พร้อมสายเลยนะลูกค้าพร้อมเปิดเลยนะพร้อมสาย XLR ด้วยนะสายเฮียต้อยจะให้สาย XLR ไปสัญญาณที่เฮียต้อยร้องเพลงให้ฟัง 25,900 นะ 25,900 จากลูกค้า 25,900 ลูกค้าจะได้เสียงกลาง 300 วัตต์นะ ต้องบอกลูกค้าก่อนเป็นเสียงกลางที่อยู่ในชุด300 วัตต์แต่ที่เฮียต้อยเปิดอยู่ร้องเพลงให้ลูกค้าฟังเนี่ยเป็นเสียงกลางตัวใหม่400 วัตต์400 วัตต์จะเป็นเสียงกลางตัวใหม่นี่ที่เฮียต้อยเปิดร้องเพลงลูกค้าฟังลูกค้าต้องเพิ่มจาก 25,900 นะ ลูกค้าเพิ่มเสียงกลางอัปเกรดเสียงกลางขึ้นมาเป็น400 วัตต์แต่แหลมตัวเดียวกันนะแหลมตัวเดียวกันเป็นตะแกรงปั๊มนะตะแกรงปั๊มตู้คนละทรงนะลูกค้าตู้คนละทรงเพิ่มใบละ500 บาท ต่อใบนะลูกค้าต่อใบ500 บาทก็2ใบ 1,000 บาทก็เป็นรวมเป็นทั้งสิ้น 26,900 26,900 นี่ก็คือฟรีค่าขนส่งนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งแล้วฟรีค่าขนส่งส่งถึงหน้าบ้านเก็บเงินปลายทางเลยนะเก็บเงินปลายทาง